คนบันเทิงร่วมยินดี ว่านรัชชุ แต่งเรียบง่าย แต่งเรียบง่าย คนบันเทิงแห่ยินดี ว่านอดีตพระเอกดัง เรียกได้ว่าหลังจากที่รอคอยกันมานาน รัก 13 ปี สุกงอม ขอแสดงความยินดีกับว่านรัชชุ หรือว่าน Season Change อดีตนักแสดงมากฝีมือ ที่ล่าสุดวันนี้ 12 มีนาคม 2566 ถือฤกษ์ดีควงแนน แฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันยาวนาน จัดงานแต่งงานอย่างอบอุ่นเรียบง่ายที่ประเทศไทย ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิง และเพื่อนนอกวงการมาร่วมแสดงความยินดีมากมาย อาทิ ซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ เต๋อฉันทวิชช์ ย้งทรงยศ เป๊กวงซิล เบลสุพล รวมถึงเหล่านักแสดงค่าย GDH ทั้งนี้ย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคม 2022 ว่านรัชชุก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาวแล้วที่ซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา